ไมเคิลโอเว่นครับยังคงกังวลเรื่องพฤติกรรมของมาติอุส คุนญ่านะครับ ไมเคิลโอเว่นครับอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษครับยอมรับว่ายังมีความกังวลนะเกี่ยวกับทัศนคติและก็พฤติกรรมของมาติอุส คุนญ่าที่อาจจะส่งผลเสียต่อแมนยูแข้งทีมชาติบราซิลอย่างมาติอุส คุนญ่าเนี่ยโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจนะและก็ได้รับคำชื่นชมในเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แม้ว่าทีมจะแพ้กับอาร์เซนอลนะแต่ทางโอเว่นยังรู้สึกว่ายังมีความกังวลเกี่ยวกับคุนญ่าเรื่องพฤติกรรมในอดีตที่อาจจะสร้างปัญหาให้กับแมนยูในอนาคต ฉะนั้นของโอเว่นก็กล่าวบอกว่า คำถามเดียวของผมคือเรื่องทัศนคติของคุนญ่าเขาโดนไล่เรื่อยๆเขาแสดงอาการไม่พอใจบ่อยครั้งซึ่งในทีมก็มีผู้เล่นแบบนั้นอยู่แล้วอย่างบรูโน่ เฟรนเดส ในแง่ของพรสวรรค์เขาโดดเด่นและการได้อยู่กับสโมสรอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจจะทำให้เขาแสดงนิสัยเสียแบบนี้ออกมาได้เรื่อยๆผมจะบอกเลยนะคุณไม่สามารถไปดึงแว่นคนอื่นออกจากหน้าหลังจบเกมโดนไล่ออกเถียงผู้ตัดสินและก่อกวนเรื่องวุ่นวายบ่อยๆเหมือนที่เขาตอนอยู่กับวูฟไง เขาเคยทำแบบนั้นบ่อยๆแต่เมื่อคุณเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นและแบกสโมสรไว้เมื่อมีแรงกดดันและสิ่งต่างๆมากมายคุณจะเข้าใจมันได้บ้างเมื่อคุณอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะยิ่งตกเป็นเป้าของสาธารณะมากขึ้นและคุณต้องทำตัวให้ดี ถ้าเขาจัดการเรื่องนั้นได้ผมคิดว่าคุนญ่าอาจจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมและอย่างที่ผมบอกไปการย้ายมาแมนยูเนี่ยอาจจะทำให้เขานิสัยเสียเพราะมีสตาร์ดังมากมายที่นั่นและในอดีตก็เคยมีสตาร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลอยู่ที่นั่นด้วย เขาคงไม่เข้ามาและรู้สึกว่าเป็นคนเดียวกับสมัยวูฟนั้นผมคิดว่ามันเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมแต่นั่นเป็นเรื่องเดียวที่ผมสงสัยอยู่ในตัวมาติอุส คุนญ่านะครับ เรื่องพฤติกรรมนะครับแล้วก็ทัศนคติของมาติอุส คุนญ่าเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นของเหล่ากูรูที่กังวลอยู่ไม่น้อยเลยนะครับเรื่องว่า จะแผลงฤทธิ์ออกมาหรือเปล่านะครับเรื่องของอีโก้อะไรต่างๆถ้ามาเล่นกับทีมใหญ่อย่างแมนยูแล้วโอ้โหจะแสดงไปในทิศทางไหนอันนี้ก็ต้องรอดู เรื่องของการควบคุมอารมณ์นะครับก็ต้องรอดูนะสำหรับมาติอุส คุนญ่านะครับ ไปดูข่าวสารของเฟเดริโก เคียซ่ากันหน่อยโอ้โหตอนนี้ได้รับคำชื่นชม ทางด้านของอาร์เนสล็อตนะครับก็ถือว่าชื่นชมทางด้านของ เฟเดริโก เคียซ่าว่ามี Impact มากๆนะครับเคียซ่าดีขึ้นกว่าซีซั่นที่แล้วมากๆเลย ทางด้านของอาร์เนสล็อตครับบอสใหญ่ลิเวอร์พูลนะครับรู้สึกทึ่งกับการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นของเฟเดริโก เคียซ่าและเชื่อว่านี่อาจจะทำให้เขามีบทบาทสำคัญกับทีมในซีซั่นนี้ กุนซือชาวดัตช์อย่างพี่โหน่งอาร์เนสล็อตนะครับให้สัมภาษณ์ก่อนเกมที่จะพาทีมบุกไปเยือนนิวคาสเซิลวันจันทร์นะครับโดยกล่าวถึงเคียซ่าที่เขาเชื่อว่าสามารถสร้าง Impact ครั้งใหญ่ได้นะครับเขาบอกว่า ถ้าเฟเดริโก เคียซ่ามีโอกาสลงสนามมากขึ้น เขาก็จะมีโอกาสสร้างผลงานหรือได้เวลาลงเล่นมากขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเขาจะรักษาสภาพความฟิตเอาไว้ได้เหมือนตอนนี้หรือเปล่า ผมมองเห็นเคียซ่าที่แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงจากฤดูกาลก่อน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องปกติ เพราะตอนนั้นเขาพลาดการซ้อมปรีซีซั่นไปหลายส่วน ก่อนต้องมาปรับตัวเข้ากับจังหวะการเล่นที่ถี่ แล้วก็เข้มข้นของเกมพรีเมียร์อังกฤษ ตอนนี้เขาอยู่ในสภาพที่ดีกว่ามาก ซึ่งเราก็เห็นว่าเมื่อทีมต้องการประตูและผมมองไปที่ม้านั่งสำรอง ผมมีเพียงเขาแล้วก็ริโอดาวรุ่งวัย 16 ปีเป็นตัวเลือกในแนวรุก ดังนั้นสำหรับผมแม้ริโอจะทำได้ดีในช่วงปรีซีซั่นแต่การเลือกส่งเคียซ่าลงสนามถือว่าเป็นเรื่องปกติ และเขาก็ตอบแทนทีมได้ในทันที ประตูสำคัญของเคียซ่าในเกมชนะบอร์นมัธ 4-2 นัดเปิดฤดูกาลถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเขาในชุดลิเวอร์พูลจนถึงตอนนี้นะครับ ก็ถือว่า ตั้งแต่ประตูขึ้นนำวันนั้นน่ะก็ถือว่าสร้างขวัญกำลังใจสร้างแรงจูงใจให้เขาได้เยอะมากๆนะครับ ก็ถือว่าต้องให้กำลังใจกันต่อไปนะสำหรับเฟเดริโก เคียซ่านะครับ บอกเลยว่าครั้งนี้มันอาจจะสร้างเขาเรียกว่าอะไร สร้างแรงจูงใจในการเล่นฟุตบอลให้เขากลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งนะครับก็เอาใจช่วยมากๆเลยนะถ้าเล่นได้ดีก็ต้องเอาใจช่วยนะสำหรับเฟเดริโก เคียซ่านะครับ ให้โอกาสเขาเยอะๆแล้วก็สร้างความมั่นใจให้เขาเยอะๆยังไงก็สร้างความสมดุลได้อย่างแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับผม ดูข่าวสารของเคียซ่ากันแล้วครับไปดู อิซักกันหน่อย ไมเคิลโอเว่นครับปกป้องอิซักว่าไม่ควรโดนตำหนิไม่ควรโดนวิจารณ์แบบนี้นะครับ โอ้ไมเคิลโอเว่นก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลายคนนะก็พูดถึงประเด็นของมาติอุส คุนญ่า พูดถึงประเด็นของอิซักนะเดี๋ยวเราไปดูประเด็นที่เขาพูดถึงอิซักกันหน่อยว่าเหล่ากูรูเนี่ย มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ ไมเคิลโอเว่นครับตำนานกองหน้าไม่เห็นด้วยกับคำวิจารณ์ที่อเล็กซ์ อีซักกำลังได้รับภายหลังรุ่นน้องอย่างอีซักเนี่ยมีปัญหากับต้นสังกัดนิวคาสเซิลเพราะต้องการย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลอลันเชอเรอร์อีกหนึ่งอดีตหัวหอกนิวคาสเซิลวิจารณ์หนักใส่อีซักและเอเย่นจากพฤติกรรมล่าสุดออกแถลงการกล่าวหาสโมสรผิดสัญญาที่ให้ไว้จนความสัมพันธ์แตกหักไปหมดแล้ว โอเว่นแสดงทัศนะบ้างในกลางรายการสุดสัปดาห์นะครับบอกว่า ผมจะไม่สนับสนุนให้นักฟุตบอลปฏิเสธลงเล่นแต่สิ่งที่ผมไม่เห็นด้วยคือเหล่าอดีตผู้เล่นที่ออกมาสนับสนุนสโมสรและกำลังโจมตีอิซักทั้งที่หากอยู่ในสถานการณ์นั้นพวกเขาจะทำแบบเดียวกัน เมื่อได้ยินอดีตผู้เล่นคนไหนบอกว่าอิซักทำเรื่องน่าอับอายหรืออะไรทำนองนั้นมันทำให้ผมรู้สึกอยากโยนบางอย่างใส่ทีวี สมัยเป็นนักเตะโอเว่นเนี่ยเคยสร้างความขุ่นเคืองให้กับเหล่าเดอะค็อปนะครับ จากดีลย้ายไปเรอัลมาดริดก่อนกลับมาซบนิวคาสเซิลที่อังกฤษอีกครั้งต่อด้วยแมนยูนะครับโอ้โหถือว่าสะบั้นการย้ายทีมของโอเว่น ทุกคนโจมตีผู้เล่นแต่โดยส่วนใหญ่ในโลกฟุตบอลเนี่ยเป็นฝั่งสโมสรที่ข่มขู่ผู้เล่นผมไม่เคยเห็นด้วยตัวเองและรู้สึกรับไม่ได้ หากผู้เล่นผลงานไม่ดีตัวอย่างเช่นอิซักเล่นย่ำแย่นิวคาสเซิลอาจจะพยายามกำจัดเขาออกและข่มขู่ด้วยการส่งไปทีมสำรอง สโมสรอาจจะบอกว่าหากไม่ย้ายทีมเราจะทำให้ชีวิตนายทรมานมันคือเรื่องที่เกิดขึ้น9ใน10ครั้งแต่ไม่มีใครใส่ใจ พอเป็นฝั่งผู้เล่นพยายามย้ายออกทั้งโลกกลับแตกตื่นและตั้งคำถามว่ากล้าทำได้ยังไงมันน่าสนใจแต่ผมจะไม่นั่งตรงนี้และวิจารณ์อิซักนะครับ นี่คือออกมาปกป้องอิซักชัดเจนนะครับบอกว่าไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่สโมสรทำกับเขานะครับ โอ้โหแม่มาเองเลยครับแม่ของอาเดรียนราบิโอจัดหนักมักเซครับหักหลังลูกชายนะครับ ฉะนั้นของเวโรนิเก้ราบิโอคุณแม่และเอเย่นส่วนตัวของอาเดรียนราบิโอมิดฟิลด์โอลิมปิกมักเซครับกล่าวหาต้นสังกัดหลัง บอกว่ามักเซเนี่ยหักหลังพร้อมปกป้องลูกชายไม่ต้องขอโทษกรณีกระทบกระทั่งห้องแต่งตัวกับโจนาธานโรเพื่อนร่วมทีม สัปดาห์ก่อนครับทางด้านของมักเซเนี่ยภายใต้กุนซือโรเบโตเดซาบี้นะเปิดซีซั่นลีกเอิงบุกแพ้แรน 1-0 แล้วหลังเกมราบิโอกับโรประทะกันหนักจนถูกสั่งตัดชื่อออกจากทีมครับขึ้นบัญชีขายทั้งคู่ แล้วเวโรนิเก้ก็คือแม่ของราบิโอเนี่ยก็พูดในรายการตอนล่าสุดของ RTL สื่อน้ำหอมนะครับบอกว่า ฉันคิดว่าเคยมีประสบการณ์แย่สุดกับเปเชตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันคิดผิด โค้ชอย่างเดซาบี้พูดเรื่องการหักหลังความจริงเป็นอาเดรียนที่โดนหักหลังมากกว่าตัวเขาไม่ได้โกรธหรือเสียอะไรใจอะไรเลยแค่รู้สึกผิดหวังอย่างแรงอาเดรียนราบิโอได้ขอโทษหรือเปล่าเขาต้องขอโทษใครโจนาธานโรหรือสโมสรแล้วขอโทษสำหรับเรื่องอะไร คนของสโมสรพูดถึงความเคารพฉันสงสัยว่าเอาจริงดิ ปีที่แล้วเราเห็นประธานสโมสรตะโกนออกกล้องว่าคอร์รัปชันจากนั้นเมดี้บาเดเตียผอ.กีฬาก็โดนแบนยาวดังนั้นใครกันแน่ไม่เคารพสโมสรมันเป็นการกระทบกระทั่งเพียงเล็กน้อยการถกเถียงในห้องแต่งตัวเกิดขึ้นเสมอไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ทุกครั้งมีข่าวหลุดออกมา ทุกวันที่ผ่านไปเรื่องยิ่งถูกทำให้รุนแรงขึ้นฝ่ายบริหารสโมสรกำลังโกหกมันไม่เกี่ยวกับการกระทบกระทั่งชัดเจนว่าพวกเขาใช้มันเป็นข้ออ้างเพื่อขับอาเดรียนราบิโอออกจากทีม ราบิโอแข้งวัย30ปีครับยังเหลือสัญญากับมักเซถึงปีหน้าแต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์เนี่ยไม่อาจจะคืนดี ตระกูลราบิโอไม่เคยเสียใจกับสิ่งที่ตัวเองเลือกอันนี้คือสิ่งที่แม่เขาพูดต่อนะครับแต่ฉันไม่ต้องการให้ลูกเซ็นกับมักเซตั้งแต่แรก หากทุกอย่างขึ้นอยู่กับฉันเนี่ยฉันจะไม่ให้ลูกย้ายมาที่นี่อาเดรียนราบิโอกล่อมให้ฉันตามใจผู้บริหารมักเซกำลังทำงานใหญ่เกินความสามารถผู้เขากำลังถูกกลืนกินด้วยอีโก้ตัวเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แม่ของราบิโอจัดหนักใส่มักเซบอกว่าไปหักหลังลูกชายและมาหาว่าลูกชายอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อที่จะยกเลิกสัญญากับลูกชายเขาอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ ไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ไปตามกันต่อนะประเด็นของราบิโอกับทางมักเซครับ